ใดๆในโลกล้วน อนิจจัง โควิดเป็นก็ยัง หายได้ โควิดก็เหมือนตัง ของเรานี่เนาะ เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวหาย บ่แน่ บ่นอน สวัสดีครับทุกคน เช้าวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 18 สิงหาคม 2565 หลังจากติดเชื้อโควิดมาร่วมสัปดาห์ ได้เวลาตรวจดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช้านี้ เหลือ1 ขีดแล้วครับ โควิดก็เป็นอนิจจังครับ อยู่กับเราช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วเขาก็ ไป เหมือนตังเนาะ ตังก็อยู่กับเราช่วงหนึ่งแล้วก็ไป แล้วก็เดี๋ยวก็มานะครับ สุขทุกข์สลับ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ไม่มีอะไรที่จะอยู่ยั้งยืนยงตลอดไปนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ1 ขีดแล้ว ดูแลรักษาสุขภาพกันต่อไปนะครับ ท่านที่ยังไม่ ติดเชื้อก็ขอให้รอดปลอดภัย หากเผลอพลาดไปติดเชื้อก็ขอให้ดูแลสุขภาพ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ใดๆในโลกล้วน อนิจจังครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ